เป็นดาราคือไม่ผิด ณเดชน์เจอดราม่าถกสนั่นโซเชียลไม่ใส่แมสบน BTS เป็นซุปตาติดดินอีกคนค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะที่หลายคนมักจะเห็นเจ้าตัวใช้บริการรถสาธารณะทั้งรถไฟฟ้าวินมอเตอร์ไซค์พร้อมเก็บภาพมาแชร์ลงโซเชียลแต่ล่าสุดเมื่อวันที่ 6 กันยายน 2565 กลับมีดราม่าเกิดขึ้นหลังในโลกโซเชียลได้มีการพูดถึงคลิปของณเดชน์ที่ไปขึ้นรถไฟฟ้า BTS ด้วยลุคสุดชิลแต่ก็ยังหล่อจนคนอดเอามารีวิวความหล่อไม่ได้ซึ่งแฟนๆก็เข้ามาชมกันเพียบว่าลุคนี้คือแบบหล่อสุดๆแต่นอกจากความหล่อแล้วชาวเน็ตบางรายก็ยังติติงว่าทำไมพระเอกดังถึงไม่สวมหน้ากากอนามัยขณะใช้บริการรถสาธารณะแถมยังยืนเอาหลังพิงประตูอีกด้วยงานนี้เลยมีคอมเมนต์ซัดกันนัวค่ะอย่างคอมเมนต์ที่ว่าถ้าไม่หล่อจะโดนคอมเมนต์กระทุ้งเรื่องแมสกับยืนพิงประตูคือไม่สวมแมสอย่ายืนพิงประตูแมสก็ไม่ใส่อีกติดดินมากแต่ถ้าใส่แมสจะหล่อกว่านี้มากเป็นดารามีอภิสิทธิ์มากกว่าคนอื่นใช่ไหมว่างั้นเถอะอย่างไรก็ตามค่ะก็มีคนมองว่าทางรัฐบาลได้มีการประกาศผ่อนคลายการสวมหน้ากากอนามัยมาสักพักแล้วแต่ก็โดนอีกฝั่งโต้คืนว่าทางรถไฟฟ้าก็มีข้อกำหนดให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ใช้บริการและอยู่บนขบวนรถแม้ทางการจะผ่อนคลายตามมาตรการแล้วก็ตามทั้งนี้เมื่อตรวจสอบแล้วก็พบว่าคลิปดังกล่าวเป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 และถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ